สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับผมกับชุด mini set ของ Darkmoon นะครับที่เข้ามาใหม่นะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น ดรูอิด token นั่นเองนะครับ ซึ่งการ์ดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาและได้ใช้ใน deck นี้นะ ก็คือนี่ครับ ไม้แข็งนะครับ เรียก ที เอ็น สองสอง นะครับ สองตัว แล้วก็มอบบวกสองบวกหนึ่งให้ minion ของเราทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดใหม่นั่นเองทำให้ deck token ตอนนี้เก่งขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะเชฟมาแล้วนะครับแมตช์แรกของเรา ว้าวว้าว
ธรรมชาติมาเอาคืนแล้ว
no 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 นี่ไว้ก็ได้ จั่วการ์ด แล้วก็เรียกแมง อืม เอาอะไรดี โหย นี่ละกัน นี่อะไรเนี่ย Demon Hunter
ไม่ได้ถูกขัง พวกมันเป็นเพื่อนข้า
สุริยคราส
น่าสนุกจริงๆ เจ้าไม่ได้เลือกไม้กายสิทธิ์
เจ็บไปดิเรา โอ้ย อู้หูจัว อืม เธอหน้าก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี
เสร็จแล้ว
ลงแมงมาป้องกันก่อนก็ได้ อืม ตี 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 เอาอะไรดี เอานี่อีกเหรอ ยิงทิ้งอีก แมงเรามีสองใบแล้วนะครับ นี่ดีกว่า
เสร็จแล้ว
ตุช เดี๋ยวเรานี่เลย แกะสลักรูปแน่ ไม่เอาดีกว่า เสกนี่ด้วยดีกว่า ใช้เรียกแมลงวันตามการ์ดเวทในมือดีกว่า ไปลุย ฟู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  เตรียมตัวนะครับ เทิร์นหน้า ใช้นี่นี่อาจจะตายได้เลยนะเนี่ย ไม่ตายไม่ตายนี่หว่า แต่ใกล้เคียงนะครับ
พลังนี้
บ้าที่สุด
ใหญ่จริงๆ
หนึ่งรอบเราหายไปแล้ว โอ้ มีนี่ด้วยนะ เอ่อ ยิงนี่ ลงนี่ไปก่อนดีไหมนะ อันนี้ก่อนแล้วกัน อืม มาใหม่อีกสามตัว
เจ้าขี้แพ้
โอ้โห อะไรวันนี้ ไม่เคลียร์ทุกอย่างเลยนะครับ
เจ้าขี้แพ้ เจ้าขี้แพ้
หมดพอดีมานามัน
เสร็จแล้ว
จบเทิร์นครับ เคลียร์ไหวหรือเปล่าเพื่อน มีอีกดอกไหม
พลังนี้
โห
ใหญ่จริงๆ
แม่งมีอีกดอกด้วยนะเนี่ย โฮโฮโฮย เจ็ดมานา นี่ได้ด้วย ตัวมันน้อยแค่สามตัวเองอะ ไม่มีแล้วน่าโหแม่งระเบิดเราไปหลายรอบแล้วนะ หมดแล้วละมั้ง เคลียร์สนามนะครับเด็กเราที่แพ้เคลียร์สนามนะแม่งเสือกเคลียร์สนามอย่างเยอะ มีอีกไหม
เจ้าขี้แพ้ ข้าเปล่านะเจ้าขี้แพ้
โอ้โห พระเจ้า ยังเคลียร์อีกนะครับโอ้โหแม่งสุดยอดเลยว่ะ ยอมใจเลย แม่งเคลียร์จังเลย มาสิวะ <coughs> แม่ เคลียร์เยอะจริงๆนี่เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยที่เขาเคลียร์เรานะ อันนี้หนึ่งรอบ นี่หนึ่งรอบเป็นสองสามสี่รอบนะครับ มีอีกเปล่าวะ เอาหมดแล้วหมดแล้วจั่วแล้ว
เจ้าขี้แพ้
ยิงมาเลย
เจ้าขี้แพ้
ยิงมาเลย
ข้าเปล่านะ ข้าเปล่านะ
เวลาสั้นลงทุกที
เอาละครับแข่งกันนะครับตอนนี้เราจะตายหรือเขาจะตายเท่านั้นเองนะครับ ได้ใบจั่ววะ เราไม่จั่วแล้วนะ เขาเกือบตายแล้วเนี่ย เราอาจจะตายก็ได้นะครับ วัดกันไปนะครับหมดแล้วนะครับหนทางของเรา แม่งมันเคลียร์เยอะ ถ้าไม่เคลียร์นี่โดนไปนานแล้วนะครับ ยังไงเราตายไม่ตายเจ็ด damage น่าจะตายแหละ หนึ่งแล้ว
เจ้าขี้แพ้
เหลือห้าแล้ว ตายนะครับตาย มันก็ลงมาจึกๆแล้วก็ใช้พลังตีเรา
เจ้าขี้แพ้
ปะโถเอ้ย ตูม ตาแรกนี่ไม่เปิดตัวไม่ค่อยสวยเลยนะ เออ เอาใหม่แก้ตัวนะครับ มาโอ้ยการ์ดขึ้นมือไม่ค่อยดีเลย
ลูนาร่าพบกับทิรันดา
please
อูลูนมอบพลังให้ข้า
ธรรมชาติมาเอาคืนแล้ว
ไม่เอาเลยไล่เยอะ วิญญาณแห่งป่า
เสร็จแล้ว
ขอพรจงมีแก่เจ้า
ลงไปก่อนเลยนะครับกบลูกศรเวทมนต์
โลหิตมอบชีวิตใหม่
เชื่อ อุ้ยจั่วการ์ด อืม ลงมาไปก่อนไหม อืม อุ้ยเอาอะไรดีเลยเนี่ย นี่ดีกว่าครับหมามานาเซเบอร์หลบหนีนะครับได้ซ่อนตัวด้วย อะไรเนี่ยตีหน้าตีหน้านี่คืออะไรครับ ตีหน้ามันคืนนะ ฮิวอยู่ดีนะครับเนี่ยนี่ดีกว่า
จงเป็นฮีโร่ที่โลกต้องการ
ว้า ว
สู่ความยิ่งใหญ่
ไล่อะไร ตูมเก็บสามไป
โลหิตมอบชีวิตใหม่
โว้โห จบการ์ดสามใบดีกว่ามั้ง หนึ่งสอง สามอือหือ ตีนี่ไป เป็นสามมานา ใช้นี่เป็นห้า หาการ์ดขึ้นมือนะครับ
โลหิตมอบ
ลงไปเลย
หัวเราะหน่อยเซ่
ยิงได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเราใช้อันนี้ตายไหมไม่ตายนะนี่ดีกว่านะครับนี่ดีกว่า อืม ตีตีตีอ่าเคลียร์ไหวไหมนี่ ฮิวครับอ้าว please เธอหน้าเขาเคลียร์ไม่ได้นะครับเจอเราใช้สุริยคาตนะครับพร้อมกับไม้แข็งนะเป็นการบัฟแล้วก็เสกแมงด้วยหรือจะสุริยคาตแล้วก็คำรามดุดันก็ยังได้นะครับ
เสียงร้องของเจ้าจะดังก้องชั่วนิรันดร์
ก็มาสิครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปสิครับ นี่ไหมเอ้ยนี่ดีกว่านี่ดีกว่า จั่วด้วย ตูมเรียบร้อย พับปะละมา ชนะแล้วตอนที่สองสำเร็จแล้วนะครับก็คือเขาไม่มีเคลียร์นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ้อลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะอีกตาละกันนะครับ มาตาที่สามของเรานะครับเจอกับ Warrior ว่ะ
ยูนาร่าพบกับ
เกราช ชัยชนะคือความตาย
ธรรมชาติมาเอาคืนแล้ว
Warrior อืม นกเหยี่ยวเอาไว้นะครับ นกเหยี่ยวนี่ดีนะ ได้การสร้างแมลงวันขึ้นมือมาแล้ว เรียก ที เอส มา จั่วปะ
เสร็จแล้ว
จั่วแล้วตีหน้า เทิร์นสามจั่วสองใบนะครับ ถ้ามันไม่ฆ่าตัวนี้นะ หรือว่าลงตัวนี้แล้วใช้นี่ไม่เอา จัว ในเทิร์นสี่ใช้นี่
เกราะช่วยซับแรงกระแทก
อืม
อุดมด้วยธาตุเหล็ก
มาสิครับ เอื้อ เอานี่อีกทีไหม ถ้าเรานี่ อย่า เทิร์นหน้าเราจะได้ยินนะครับ เรียกฝูงแมงวันพร้อมกับ
เอาไงดี
วิญญาณแห่งป่า
ขอพรมาเดี๋ยวข้าเสนอให้
งานเพิ่มค่าจ้างเพิ่ม
จั่ว เอื้อเอาเจ็บ เจ็บแล้วไง
เจ็บแล้ว
อย่า มาเลย ตอนนี้ของเราทุกตัวถ้าตายนะจะเสก ซี แอน สองสอง หนึ่งตัวนะครับ ด้วยผลจากเวทมนต์วิญญาณแห่งป่า
เกราะช่วยซับแรงกระแทก
อ้าวยังไงยังไง
งานเพิ่มค่าจ้างเพิ่ม
พยายามเคลียร์นะครับตอนนี้เขาจะพยายามเคลียร์ ตายตายไป ใช้อะไรดีตอนนี้จั่วนะครับจั่วดีกว่า
น่าสนุกจริงๆ
อืม จั่วสิ
เวลาสั้นลงทุกที
อืม พอก่อนไหมแค่นี้แค่นี้ก็พอละ จบเทิร์นครับ อย่างน้อยตายก็เหลือสี่ตัวนี่นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปใหม่ เขายังเหลือวิวาทนะครับกับไอ้กงจักรที่เป็นตี ลงอะไรมาวิวาทนะครับโอเค โอ้แล้วเหลือตัวเขาด้วยอ่ะโคตรน่าเกลียดเลย อืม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  กัดไหม กัดไปทีก็ได้ ยี่สิบสองนะครับ บวกกับอีกนี่สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดตายนะตาหน้าเขาเขาเคลียร์ไม่หมดนะครับสองรอบนะเขาต้องตายด้วยไม้แข็งของเรา ตีมาเลย ได้ไหมโจรสลัดตัวที่เมื่อลงมินเนี่ยนแล้วยิงหนึ่งยิงหนึ่งนะครับมีสิทธิ์รอดอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็จบ
ให้มันรู้บ้างว่าใครใหญ่
มาแล้วไง
อุดมด้วยธาตุ
เขาต้องตีตัวนี้นะ เอาไม่ตีครับได้เสีย จั่วได้นะฮะ จั่ว จั่วให้หมด นี่ไง
น่าสนุกจริงๆ
ตายซะ เรียบร้อยครับโอ้ นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว โอเคนะครับจบไปสำหรับวันนี้นะครับสามตาเจอกันใหม่ episode หน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ